สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดภาพล่าสุดน้องณัชชาเจ้าของวลีดูปากณัชชานะคะเชื่อว่าหลายคนยังคงจำกันได้ดีสำหรับสาวน้อยเจ้าของวลีสุดดังดูปากณัชชานะคะที่ปัจจุบันเผลอแป๊บเดียวก็โตเป็นสาวแล้วสำหรับน้องณัชชาลูกสาวคนเก่งของป๊อปณัฐทีที่หลายๆคนคงจำเธอจากวลีฮิตอย่างดูปากณัชชานะคะนั่นเองซึ่งตอนนี้น้องณัชชาก็โตเป็นสาวแล้วแถมยังน่ารักมากๆอีกด้วยสำหรับน้องณัชชามีชื่อจริงว่าณัชชาวีโกศลพิสิทธิ์เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองห้าห้าหนึ่ง คุณพ่อคือป๊อปณัฐทีโกศลพิสิทธิ์เคยศึกษาที่โรงเรียนนานาชาติ ไอ เอส บี ความสามารถพิเศษของน้องณัชชานั้นสามารถพูดได้ถึง ห้า ภาษาด้วยกันคือไทยอังกฤษสเปนจีนและพม่านอกจากภาษาแล้วเรื่องคณิตศาสตร์น้องก็เก่งไม่แพ้กันเพราะน้องเคยไปแข่งเวทีระดับโลกอย่าง ดับเบิลยู เอ็ม ซี มาแล้วและได้รับเหรียญรางวัลทองแดงจากการแข่งขันประเภทเดี่ยวและรางวัลเหรียญทองจากการแข่งขันประเภททีมมาแล้วอีกด้วยขอขอบคุณข้อมูลจาก เวลี่นิวส์ออนไลน์ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ